คิงคุยข่าวครับ 20 ตุลาคม 64 นะครับ ที่อำเภอหนองแคจังหวัดสระบุรีเกิดเรื่องเศร้าขึ้น เพราะว่าเด็กผู้ชายอายุเพียงแค่ 8 ขวบ ถูกพ่อเลี้ยงทำร้ายร่างกายจนกระทั่งเด็กเนี่ยเสียชีวิต ส่วนผู้ก่อเหตุหลบหนีไปนะครับ เหตุการณ์นี้สะเทือนใจมากครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้มีข่าวบอกว่าพ่อเลี้ยงเนี่ยมัดมือลูกเลี้ยง แล้วก็บังคับให้เด็กเนี่ยดื่มฉี่ด้วยก่อนจะทำร้ายร่างกาย ปรากฏว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตอนนี้ตำรวจอยู่ระหว่างการเก็บรวบรวมข้อมูลหลักฐาน แล้วก็เตรียมจะสอบปากคำแม่ของเด็กที่ตาย รวมถึงลูกสาว เพราะว่าคุณแม่เนี่ยเขามีลูกชายกับลูกสาว แล้วก็เพิ่งจะมาอยู่กินกับพ่อเลี้ยงได้ประมาณสัก 10 เดือน ที่ผ่านมาก็จะมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกันบ้างนะครับ แต่ครั้งนี้รุนแรงมาก แม่ของเด็กที่ตายบอกเลยว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตัวแม่เองก็คงจะมีส่วนผิด เพราะว่าไม่สามารถจะช่วยเหลืออะไรลูกชายอายุ 8 ขวบได้เลย ส่วนที่บอกว่าพ่อเลี้ยงเอาสายเคเบิลรัดมือเด็กนั้น อันนี้เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนหน้าที่เด็กจะตายหลายวันแล้วนะฮะ อย่างไรก็ตามตอนนี้อยู่ระหว่างการเร่งตามตัวพ่อเลี้ยงที่ก่อเหตุ มาสอบปากคำก่อนจะดำเนินคดีตามกฎหมายครับ